จะเอาสั่งเมรุด้วย ซุ้มประตูด้วย
ครับ
ไปสองอย่างด้วยกัน กูจะให้มึงรวย <laughs> ไม่อยากรวยอย่างมัน ไม่เอา ถ้าทำไม่หมดนะ ไม่มี ไม่พอ
ครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ นี่คือหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน รุ่นกูจะให้มึงรวยนะครับ เป็นรุ่นที่ทุกคนต้องมีนะครับ มีแล้วท่านจะได้ร่ำรวยแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นนี้หาตามเพจของกูจะให้มึงรวยได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ รับรองว่าทุกคนได้ไปแล้วรวยทุกคนนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ รุ่นกูจะให้มึงรวย เอาไปเลยครับ เอาไปเลย
กูให้มึงรวย กูจะให้มึงรวย